สบายดีก่อนบอก น้าปอนสบายดี มึงนั่งไม่รอละตื่นหนามา
มื้อนี้สบายดีสิไปเก็บหอยเด้อ
จ้า
สบายดีก่อน สบายดี
สบายด
มือนี่สิพาไปเก็บหอยนำ
ี
ป้าได้ยังกะเอาอันนั้นเนาะลงถุงลงทาไปเลยป้า
กัน
มื้อนี้สิไปเก็บหอยเด้อ
ไป
ป้า สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคน ทุกหม่องทุกบอนพี่น้อง บรรยากาศมันนี่ก็ประมาณสี่โมงสามสิบเก้านาทีพี่น้อง วันศุกร์วันที่สิบเก้าพี่น้องวันนี้นะ สิพานาตาลีสิพาพี่น้องไปเก็บกุ้งเก็บหอยไม่ใช่เก็บกุ้งเก็บหอยเออบ่แม่นเก็บหอยเก็บผักขะแยงพี่น้องไปก็เลยพ่อก็อยู่ให้หน้าพี่น้องไปกับหลาน แต่ว่าหลานน่ะเพิ่นยู่ ยู่ล้อเพิ่นมักยู่ล้อพี่น้อง แล้วก็ไปแวะลงหั่นแหละ เลี้ยวลงให้นา ฮอดให้นาแล้ว บรรยากาศพี่น้อง ปี๊บจะมาสวยงามขนาดพี่น้องทงเขา ทุ่งเขาทุ่งหญ้า
ค่อยๆ มันนุ่มเลย
กระปูน้อยพี่น้อง
นุ่ม
อืม เอ้าหอย ไปลงหอยหลายๆปะ
ๆนั่นนะ ต้องระวังน้ำนำเด้อ
โอ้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 หอย
เออปลาคงนี่แหละพอน
นี่
มีหอยมันมีน้ำ
นี่
ระวังน้ำนำเด้อ
โอ้ยนั่งระวังหอยไปก้อนขี้ง่วงเอ้ย เมียนแต่ตัวนี้
นี่พี่น้องเห็นสองอัน
อืม ได้เออ
ข่อยก็สิลงคือกันเด้อ
ไผที่ถือกระตาอามาบอลถือกระตา
ปอนมึงถือกระต่ายเด้อ
คอยย่างมาพี่คุณเราเห็นได้ตีนนั่นนะตีนนั่นนั่นนั่นกระโบกดักยังหูว่านี่นี่นี่แม่นแล้วว่านี่นี่ แม่นบ่
ไม่ใช่ฮะ
นี่นี่เออเก็บเอา
นี่พี่น้อง
เอากระตะปอน
เขาเห็นไอ้มึงกระย่างก่อน
มาถือเอง
เฮ้ยพี่น้อง
เออเอา
สำนิ้วโป้ ปอนหาเร็ว มึงเหยียบเขามึงก็ตั้งไว้ดีๆ
พี่พี่หอยอึดพี่พี่กำอยู่ในนี้
อืม ไว้
ขออนุญาตให้น้อยเก็บให้พี่น้องเด้อบวานอย่าบาน อย่าว่าผู้ใหญ่ขี้ข้านนะพวาน ให้เพิ่นเก็บซะ
เดี๋ยวคอยเก็บ
จับกล้องพยายามมันสั่น
เดี๋ยวร้านเก็บเอง
อืม
เดี๋ยวร้านเก็บให้
ใช่เขาเนี่ยประคอง
เออถ่ายมาเอาปิดมา ค่าขี้ตุ่มมาบ่ได้ขึ้นนักป่าหญ้าพุ่นขึ้นเทิงพุ่นขึ้นว่างนั่น งัวน้อยตัวขี้ตมพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งก่อนหอยนะได้หอยมันมาเอ้า คอยย่างน้ำที่คุณบ่เห็นได
โอ้ย
<laughs>
แมงไม่แมงไม่เขาเขาดัง
หอมขี้ตมพี่น้องเอ้ยหอมขี้ตม อืม
กล้องถือขี้ต้มเด้อ พุทธที่นะ
อ่ะ
อืมพี่น้อง
เออเอา
มันมันเฮง
มาเนาะ
ท่านบอกมามือนั้น
อ่ะบางนี้ก็ได้คือกัน ไปย่าง
มามือนั่นแห้งมัน
ป้าเที่ยงน้ำลัง ผู้กระปูย่างก้อนนะผู้มันเห็นคนมันย่างก้อนแล้วกระปูนะ
ไม่ใช่
ผู้ผู้ทางหน้าพูน
วาย
ไป
กระปูน้อย
มึงสิเก็บเอาให้ยัง
ไป เอามาหน่อยได้ใส่
มึงตาย
เห็นไปท่านน้อยนะ
นี
เอ่อเอา
ตอนมึงก็อย่าหาเก็บกับปูหลาย หาเก็บหอย
กูหาเก็บหาอยู่ได้แต่บ่เห็น
เออย่างค่อยๆ น้ำสิคุณ
บรรยากาศพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา นะหอยนี่ปอนนี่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 ในเงาเขานี่
เนี่ย
เอาไหม
เออ
ย่างมากเลยบอกเห็นมือกระไดโอนเอ้ย
ผู้อินได้นะผู้เต็มกับมือพี่น้องโซ่ก่อนโซ่ก่อน
นี่ ของแท้บอกเลย
อืม ของเท่ของเท่ของเท่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่ะแม่นบ่ตอนนั้นกะ
หอยเน่า
หอยเน่า
นี่
แค่เป็นคนดำหน้าบ่เก็บแห่งขี้ลายเนาะ
อืม
คนดำหน้าเก็บไปเบิด
นี่
อามากัน จังจะเดี๋ยวฝนตกขี้ตม ได้บ่
ได้
เอาทีบใช้กระต้านั่น
ล้างมา
แยงพี่น้อง
ปะ
ผักขะแยง
ประคอง
เออ
ไข่ต้นมันก็เลิก
ผักขะแยง
เหลือกินหาปลาบ่ได้เด้
ห้ามาแล้วเนี่ย นี่ปอนหอยเอาไหมปอนนี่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 
เจ้าเหยียบแล้ว
มาเอาอีกมาเอาอีกมา
ทำหาอยู่ เขาเหยียบหอยบ่
เพิ่นเพิ่นญาติล้ม เพิ่นบ่ไหวพี่น้อง อ้าหอยจูบกันบ่นั่นนะ
อืม ขี้งัวนี่ว่า
เพิ่นเอามาได้ขี้งัวพี่น้องเอ้ย
ถ้าจอกเบิ่งผัดผัดดิว่ามันบ่แม่นขี้งัว
ว่าไป
บ่มีอิหยังแล้วมั้ง อีดิงนั่น
เพิ่งชงเปียกเด้อ
บันบันขี้งัวหน่อยหนึ่ง เอาก็คือกัน
กูน้ำมันแห้งบักปอน อย่าพูดหลาย
ขึ้นหน้าทึ่งบ่
หาหอยไม่เจอสักเธอเลย
ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย ผู้ย่างขึ้นคันเทนาเลย ไปเบิ่งให้ใหม่
ปอนระวังเหยียบน้ำเด้อ
น้องเหยียบน้ำขึ้นมา ดึงเอากันแน่ดึงเอามันแน่ ดึงเอาน้องแน่
มาทำไม
แขนน่ะเดมา ลองปล่อยเดี๋ยวกูจะงายหลังปังงางนู่น ให้นี่แหละมีหอยนะคือสิมี
ลงก่อนเลยเด้อ
ผู้ไปบ่อน้ำไหลผู้ลิง
เออ
ไปเบิ่งหอยไปนำกัน ตอนนี้น้องลิงกับน้องปอนกำลังจับหอยอยู่พี่น้องกำลังจะไปจับหอยมุมนั่นเจนั่นนะพี่น้อง พาไปเบิ่งน้ำกันได้บ่มานบ่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วให้ให้เนี่ยมันเบิดแล้วพี่น้องมาให้นี่ แต่ว่าผู้ <laughs> ผู้ทรมานผู้ยากกูหมู่คือน้องปอนพี่น้อง ยากยากกระโด แต่เพิ่นก็อยากมาน้ำพี่น้อง เพราะว่าเฮยังบ่ถึงพี่น้อง หากแต่ว่าไปได้อยู่ ไปย่างปอนย่าง พูนหอยนั่นเห็นบ่เขารูอยู่นั่น เพิ่นนี่มีแต่เหยียบต้นเขาน้องจังใจจังใจเราบ่เห็นเราย่างบ่ได้
อย่างมาได้แล้ว นั่นไงหอย
เอาโยมมา แม่ให้เบิ่งก่อนเบิ่งได้จักโต โอ้เก่งมาก มูอยู่ทับมีนะหอยนะผู้ปอนไม่ได้ทับนะจกเอา
มันมีแบบเนี้ย
อืม
บอกกล้า
ขออนุญาตเด้อใช่เด็กน้อยพี่น้องบ่ว่ากันเด้อ
เอาบอกกล้าเอา
มาป้าสิเอาเอง เห็นบ่ฮะดีนั่น ฮะดี
อือฮึ
เบิ่งจะบังกล้องเบิ่ง
ปอนอย่ามามัน
อ่ะ
บังกูน่ะ
กูก็สิจับคือกัน
โอ้ อืม
ล้างมือได้สบาย เขาอยากเอาคือกันหมูก็บ่ได้เอา
เออฟาดไม้ขนาดพี่น้องน้องลิงไม้ขนาดบ่จกได้ไหมคันจากมานก็ได้จกได้บ่
ยกแม่ปอน
ยกให้จะมันบังกล้อง
บ่บังดอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะเผานี่จะเผาลิง อ่าโซ่ให้พี่น้องเบิ่งอ้าโธ่พี่น้องมานขนาดน้องลิงนะ ดูปอดปอนจกดู
ปอนจกเอาทำไม
ระวังหัวหน้าผากตำมันปูนเด้อ
มันเบิดแล้วมั้ง บ่เบิดดอกหางมเอา
คือเปียกแล้วบัดนี้นั่น
ฮะ
คือเปียกเลย
เปียกไม่เป็นไรแต่หัวใจ
อืม
ของเธอ
มันหมดแล้วเฮ้ยเป็นหอยหอย
ได้บ่ งมไปงมมาก็ลืมโตพี่น้องเปียกเบิดบัดนี้นะ
อืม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 
บักออกไปน้องใหม่ไป
มา เอา กูขึ้นไปแล้ว
คือไวเถอะบัดนี้ ไปเลยพี่น้องผู้
มึงหามาเด้อมันมีสาวหลาย
เห็นบ่
มาหาเก็บหมักแง่งให้แบบนี้อามามาส่ง
ย่างได้บ่ไปได้บ่
นี่มันก็ไปได้ มึงก็อยากไปก็กัน
นั่งลิงไปเลย เอาจังซี่ลงไห้หน้าในลิงไป จะบ่มีน้ำ ลงลง
ไปเลยบ่
อืม
ระวังเหยียบเขาเด้อพี่น้อง
<laughs> เจ้าของนั่นล่ะบางเหยียบไปย่าง
เออ มันสิยากกว่าติ แม่นั้นมีหอยบ่จ๊ะ
พากันไปเลยพี่น้องผม เปลี่ยนบอลใหม่มันเบิดบอลเก็บเลย
แม่มีหอย
ได้ที่ลงน้ำหลัง
กระปู
ได้บ่มีบ่
กระปู
เอากระปุก
เนี่ยกระปูพี่น้อง
เฮาบ่โชว์เลย
พี่น้องถอยมาข่อยเห็น
ใส่
เนื้อ
เออเอาเก็บมา
มีหอยเซอรี่สองตัว
เบิ่งโซ่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
มานเนาะอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผู้นี่ละบาน
อ๋อ มาแล้วพี่น้องมึงโซ่โซ่เบิ่งโซ่เบิ่ง
ว้าว
โซ่บ่ทันเลยเพิ่นมานเด้อพี่น้อง ได้สองหน่วยใหญ่เติบ หัวเบิ่งดู
มึงมาหยังก่อน
มันก็สีงอมคือกัน
ถูกใจพี่น้องได้น้อยกับน้ำถูกใจเลยแม่นอ้าวถูกใจเลือเลย
ว้าย พี่น้อง
อ้าลิงหอยหอยมันไม่ลายลิงมาเอาแล้ว
อะ
ใส่ใส่
ไม่ใช่เอ้า
หอยมันไม่ลายมึงมึงจ้องของกูแม่เลยนี่น่ะ
ว้าว
แม่นซะบ่
พี่น้อง
เอาอ้า
ว้าวแม่นความน้องปอนเว้ยเว้ย
มันเบิดแล้ว
เดี๋ยวก่อนเด้อ
งมดีๆ เฮ้ย
อืม
มันเบิดแล้วมั้ง
อืม
เออ
แล้วมันเนี่ย มันยาวอ่ะงมงมพอเห็นหอยน้อย
ปิดหน้ามาดูสิถ่ายรูปปิดหน้ามาดู
หอย
เอาไปโลด
ปิดหน้ามาไปถ่ายรูปปิดหน้ามา นั่งลง
นั่งลงมาก่อน
ปิดหน้ามา ลิง
มีหอยน้อย
บอน
หอยน้อยใหญ่
ปิดหน้ามาแป๊บเดียวเบิ้ง โอเคเออ
อ่ะ
อ่ะ พาเบิ่ง
อ่ะอ่ะ
ปิ่นก็คือหันหน้าเลยพี่น้อง คือหันหน้านั่นล่ะ
อ่ะ
อ่ะ มานขนาดเลย
วันนี้ยังมีหลายเด้พี่น้อง
จกเข้าไป น้องปอนกับน้องหนิงมานมานพี่น้องมันไม่ใช่จกข้างบน
Oh my god!
หอยโป
Oh my god! อืม
นี่ปอนนี่คางนี่ปอน ปอน
เห็นไหม ป้อนคางนั่น
อ้าว มาน ไปเก็บผักกระเยงด้วย
อันยังวะบ้วนมันกี่เลยนะ
เบิ่งเก็บผักกระเยงก่อน
เฮ้ย
ได้บ่ อืม
ว้า ว้าละ นี่เดี๋ยวป้อน
เห็นปูพี่น้อง กับปู
ให้ใส่พี่น้องเบิ่งดู
เอามือใส่ดูฮะ
บ่
วาย
มันที่โคบ จับได้บ่
เอาใส่เอาใส่ค่ะลูกมันตัวตัวใส่เมื่อกี้นะ มันเป็นอะไร ก็ปล่อยมันเลยปะหู
เก็บผักกระเยงพี่น้อง โอ้ยยังพามากัดคันเนี่ยบัดนี้
ล้างมือกัดอีกแล้ว
นี่ผักกระแยงลิงเห็นบ่
เห็น
โอ้
มันหอมแห้งได้
ป้าไปหาน้องใหม่บัดนี้
ว้ายบักปอนบักงมเบิ่ง
หาบงใหม่
บักงมเบิ่งแถวนี่น่ะ ว้ายยายเห็นหอย
ขูดมานขนาด หนูบักใหญ่พอได้เลยพี่น้องใส่กระตา
ว้ายเฮ็ดกระปูน้อยเมื่อกี้ดี
อืม
มันอยู่ในหูได้พี่น้องในหูกระปูได้พี่น้องเอ้ย
โอ้มาน คือยังบ่ยังหลายที่เอ้า
นี่ โอ้โห
เดี๋ยวจะ โอ้โหได้หอยอืม โห
แหว
ไปหาบทอื่นก็มีแบบนี้
นี่แหละพี่น้องผลงานเด็กๆน้องปอนกับน้องหนิงพี่น้องลิงพี่น้องได้หอย กับปูตัวหนึ่ง อืม
โอ้ยตีนนะ
ก้อนหิน
ปะไปบ่อนใหม่ปะ
ไปบอลใหม่
มันเบิดแล้ว
มันเบิดเลย
ล้างมือก่อน
บรรยากาศโคตรงามพี่น้องอยู่ตรงไห่ทงหน้าบ้านนาตาลีพี่น้อง อันนั้นคือเป็นห้วย ห้วยใหญ่เลย ผ่านหลายหมู่บ้านน้องห้วยตัวนี้ โอ้
พี่น้องพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งโอ้
อะ อืม
ยังยังมี
อืม
เนื้อหอยอีก
อืม เออ
เอามาใส่กระตา
นี่ว้ายพี่น้อง คือมีหลายแท้
เนาะ
เอาไปต้มกินเอาไปต้มกิน วัด
พูดอ่าอันนี้หอยยังไงนะ
หอยเชอรี่
แม่นบ่หอยโปบ่บ่หอยโปนี่นี่คนอันมันบ่มีอันนี้นะหอยโปได
นี่มีหอยโป มีหลายอันได้
อืม เอาทีมลง
อืม ในนี่มันมีหลายเด้อประคง
พุ่นน่ะผู้ลิง
ฮะ
ผู้สามสี่อันผู้
พี่น้อง ลงมาลงมาว่าวซื่อๆได้นี่
ทางหลังทางหลังข้างหลัง
ฮะ
ทางหลัง
นี่ดิว้าว
โชว์หน่อย
สั่งที่ได้กิน
พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นาตาลีเด้อพี่น้อง
เออ
กดไลค์กดแชร์ให้นางแน่ก็อย่าข้ามโฆษณาให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วก็
นี่ดิ ว้าว
เออเอออ่ะเอา
ไม่ร้ายเด้อพี่น้อง
ว้าย โอ้
เพื่อนป้ายังบ่ได้เปิดกล้องแม่นบ่อืมอันนี้ละหอยปูนะบ่แม่นหอยเชอรี่ได
อืมหอยโป้นา
มาขึ้นมาบัดนี้ไป
ไปโลดไปสิหามาสิตาม
มันสูงมันบ่ซ้ำกันคนถ่ายบ่สูงนี่ปุ่นอันน่ะผู้ที่แดงผัดต่ำเอาละค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็ขอบคุณคุณหลายเด้อสุขุสุคนทุกหม่องทุกบอน
กดไลค์กดติดตามซอยปาตาลีเนเด้อ
กดไลค์กดติดตามสอยสอยป้าตาลินเด้อ
และก็ซ่องซ่องน้องอาลิงน้ำเด้อ
โอ้
ช่องน้องอาลิงน้ำเด้อ
อ๋อ ได้จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ
สบายด
เจ้า
ี
อย่าลืมช่องช่องน้องอาปอน้ำเด้อ
มีบ่
มึงหลินสมบอล
เออ
กูถ่ายกูถ่ายทงนาแหละมา
คลิปหน้าพ้อกันใหม่น้องขอบคุณคุณหลายๆมื้อนี้พามาเก็บหอยพี่น้องกะบ้านมาน
มึงบ่ได้ลงแต่วะ
เบิ่งให้เบิ่งอีกก่อน
กูเก็บหอยนะ
มานขนาดพี่น้อง
มาล่างเต็นทำแม่สิยืนซึ่งอยู่นี่
ผู้ มานนะพี่น้องมานเลย
เบิ้งที่ให้เบิ้งนี่
อืม
หอยเชอรี่นับเบิ้งก่อนเด้อหนึ่งสองเออบ่แม่นหอยหอยโปเนาะสองแล้วก็สาม
เบิ่งเบิ่งบ่ทับกระทางนะเบิ่งไผไข่กับปูลงปงลงดูเออเดเข้ามา สิพาเพิ่นไปล้างขี้ตุ่มอยู่ห้วยพี่น้อง ไปละพวงปะทะ กำลังลงห้วยพี่น้อง พาเพิ่นไปล้างแข้งล้างขาก่อน สะบัดไว้เถอะผู้ของเพิ่นเลยผู้
มึงลองเอาขาลงมึงดิ
นั่งล้มมันสิลงบ่ได้
หอยเชอรี่
อืม รีกซาแล้ว พอแล้ว ล่างล่าง ลงไปล่างเลยบัดนี้ น้ำห้วยพี่น้องผู้
มาเลยประคองมาเลย
อันอะไรลงแม่น้ำโขง
มาคองมาได้
มานำทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านมึงผ่าน
ไปออกไปล่างเลยเผาขึ้นมาสิบแปดนาทีแล้วมันอ๋อ
บ้านหามาน้ำกูมันมีขี้หินทางนั้น มึงมาอย่างมัน
อ่ะล่างล่างเลยเมื่อปะ
ลงมาล่างเลยมาคืน
อืมอืมอืม บรรยากาศพี่น้องโคตรงามเลยโอ้ยพู งามค่ะขนาด